สวัสดีครับ วิดีโอชุดนี้ถ่ายวันที่ สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม มีคนถามผมว่า เพราะเหตุใดคุณจึงต้องถ่ายแต่วิว ก็ผมเห็นทุกวันนะครับ ผมไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะครับ ผมเป็นคนเลี้ยงวัว ทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ผมมีอาชีพเลี้ยงวัว ตื่นเช้ามากว่าจะเย็นกว่าจะมืด ผมก็อยู่กับวิว อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะครับ เนาะ วิวทิวทัศน์ต่างๆ ผมก็เห็นทุกวัน เนาะ เราก็ อยากจะ มาเผยแพร่ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้ดูกัน คนไหนไม่เคยเห็นก็ให้ได้เห็น ส่วนข้างล่างโน้นก็คือบ้านคลองกับบ้านหัวเขานะครับ ตรงนู้นไกลสุดเลยครับ ตรงนู้นคือบ้าน พะเนียดครับผม ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ครับ นี่ฮะ เห็น ไหลๆอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ คือ เขาวงพระจันทร์ครับ นี่ฮะ เขาวงพระจันทร์ อันนี้เขาตะเภาครับผม นี่ฮะ ส่วนตรงนี้คือบ้านมหาโพธิ์ อำเภอสะโบด จังหวัดลพบุรี ส่วนตรงนี้คืออบต. ตรงนี้ คือบ้านกระดานเลื่อนครับผม วิดีโอนี้ขอเป็นวิดีโอยาวๆนะครับ จะเก็บไว้ในเพจช่องไร่นาภูเขา เพื่อเป็นบันทึกประจำวัน เก็บไว้ เพื่อใครผ่านหลงมา จะได้ เออ ว่าช่องของเรานั้นก็ มีนะ มีวิวทิวทัศน์ให้ดู ของฟรีครับ ชมฟรีครับ ช่วงนี้น้ำนอง เมื่อวานนี้ถ่ายวิดีโอไว้น้ำนองมาเยอะเลย น้ำยังท่วมอยู่คงท่วมอยู่ครับ เนี่ย มาดูอีกมุมหนึ่งครับ ที่เห็นขาวๆแวบๆอยู่ทางโน้นเลย ผมก็มีอาชีพเลี้ยงวัวเนาะ ขาวๆครับแพรบเลยคือน้ำเลยฮะ นี่นะนี่คือจุดหนึ่ง มุมหนึ่งครับ เนาะ เดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะเอาไปทิ้งไว้ในเพจช่องเพจช่องไร่นาภูเขานะครับ นี่ฮะ ย้อนแสงนิดๆนะครับ ยอดเขาอยู่ทางโน้นครับผม วัวก็กินอยู่ข้างล่าง นี่ฮะ ธรรมชาติเป็นผู้สร้างครับผม เรามีสิ่งดีๆเราก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ ข้างในหน้าเห็นน้ำเยอะๆไหมครับ น้ำแพรบเลยครับ เห็นไหมฮะ น้ำนองมาครับ ท่วมข้าวท่วมปลากันเลย งานนี้ เห็นจะเห็นโรงงานน้ำตาล วิวทิวทัศน์ก็สวยมากครับ แต่ที่ข้างล่างนั้น น้ำท่วมนี่แหละไม่รู้ว่าจะได้กินข้าวกันหรือเปล่ายังไม่รู้ เรื่องนั้นค่อยว่ากัน อีกทีหนึ่ง เนาะ มาแล้วก็ชมวิวต่อเลยครับ เนี่ย เนี่ย จุดมุมสูงสูง ผมเดินไปถึงยังไง วัวก็จะเดินตามตลอดเดี๋ยวต้องกลับไปแล้วถลักเขาหน่อยไม่ได้ จะเดินตกเขาตายไม่ได้กินเลย เราที่แย่ ลงทุนไปหลายบาทวัวตกหน้าผา ลำบากเลยแหละ เนี่ย วิดีโอชุดนี้ผมจะไปลงไว้ในเพจนะครับเผื่อ ใครอยากช่องมาช่อง Facebook Facebook หมวดมืออาชีพก็ช่องสัญญานุชพงศ์นะครับ ทางทางเพจ เพจก็ ชื่อช่องไร่นาภูเขา ส่วนช่อง YouTube ก็ ช่อง ไร่นาภูเขาเหมือนกันครับ ติดตามได้นะครับยอดติดตามแค่ไม่กี่คนยังไม่พอพันเลย เปิดมาเป็นปีแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะ เราไม่ใช่ดารา เพียงแค่ธรรมชาติ ถ่ายธรรมชาติเอาธรรมชาติมาให้ดูให้ชมกัน นี่ฮะ นี่ฮะ นี่นะวิถีชีวิตของเรา ข้างล่างนะฮะจะเห็นรถ ตอนนี้ บนภูเขาก็จะสวยก็สวยอยู่หน้านี้แหละครับ โอ้บนภูเขาเราก็ ถ้าฝนไม่มีก็ความแห้งแล้งก็บังเกิด ขึ้นก็ไม่ได้ ข้างล่างจะสีเขียวชอุ่มสวยงามมากเลยครับวัวก็แทะเล็มหญ้าดูเพลินๆเนี่ย ใครอยากมาเที่ยวมาชมก็ ชมบรรยากาศชมวิวได้นะครับ โทรศัพท์ก็ค่อนข้างก็ ของถูกเนาะก็ภาพก็จะเป็นทรงๆสภาพแบบนี้ เป็นไรเนาะ ก็ถือว่าเป็น วิทยาทานหรือว่าวิทยาภาพ คือเผยแพร่ความสุขให้เนาะธรรมชาติบำบัดก็ยังดี เนาะ อย่าถือโทษโกรธเคืองอะไรกันเลยถือว่าเป็น ให้จากใจจริง นะครับ ให้จากใจจริง จะมองเห็นรถวิ่งอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วอยู่มุมข้างบนในเสียงทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้เห็นหมดนะครับ เนาะ เอาละเอาแค่นี้ก็ละครับคลิปนี้เป็นมีความยาวอยู่ จะพอหกนาทีแล้วเนาะ หรือว่า พอสังเขป ดูไปคนชอบก็ดีไปคนไหนไม่ชอบก็ อย่าว่าผมก็แล้วกันเนาะก็ขอโทษขออภัยก็แล้วกัน ว่าเราก็วิถีชนบท คนบ้านนอกคอกนา มีอะไรดีๆก็เอามาให้กันดูเนาะครับผม ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ